พี่ครับถ้าผมจะไปเที่ยวที่แบบว่าที่มันวางระเบิดอะไรเนี่ยผมต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
แป๊บเนาะเดี๋ยวพี่จะอธิบาย
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวพี่อธิบายก่อน
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับพี่
ไปที่ไหนบ้างนะ
ก็ไม่รู้เลยครับผมต้องเริ่มยังไงหรือไปยังไง
อ๋อโอเคได้
โอเคครับผม
ตอนตรงมีสามวัดวัดศรีดอนคำถ้าวัดศรีดอนคำวัดนาตุ้มแล้วก็วัดแม่ลานเหนือจะมีระฆัง
ศรีดอนคำนาตุ้ม
ต้องดูตรงนี้
ฮะเดี๋ยวดูตรงไหนครับ
จะมี exhibition ตรงนี้อยู่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค
พี่แนะนำก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ แม่ปานถึงบ้านแม่ปานเปิดวันที่1ไปเที่ยวได้
อ๋อ
ของพี่จะเป็นโซนประมาณเป็นแหล่งแนะนำ
อ๋อ
แหล่งท่องเที่ยวเนาะเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์ความรู้อะไรเงี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงวัด
ใช่วัดศรีดอนคำวัดนาตุ้มวัดแม่ลานเหนือ
ศรีดอนคำนาตุ้มแล้ววัดไหนใกล้กว่ากันครับ
ถ้าไปสะดวกกับวัดศรีดอนคำ
ใกล้ที่สุด ศรีดอนคำก่อน
วัดศรีดอนเพราะในนั้นจะมี3พิพิธภัณฑ์ด้วยกันวัดศรีดอนคำนี่ก็ตรงไปจากอำเภอรองเลย
โอเคเดี๋ยวผมใช้ GPS เอาได้แต่ว่าผมจะลองเรียงลำดับดูก็คือ
ใช่วัดศรีดอนคำ ศรีดอนคำ
จาก ดอนคำ
แม่ลานเหนือแล้วก็นาตุ้ม
โอเคต้องเป็นแม่ละเหนือก่อนแล้วถึงจะเป็นนาตุ้ม
เอ๊ะจากใช่แม่ลานเหนือก่อนแม่ลานเหนือแล้วก็ศรีดอนคำแล้วก็นาตุ้มนาตุ้มไป
อ๋ออ๋อเอา
แม่ลานเหนือไปถ้าจากจุดนี้นะ
ใช่ใช่
แม่ลานเหนือ
แม่ละเหนือ
ศรีดอนคำ
ศรีดอนคำ
แล้วก็นาตุ้ม
นาตุ้มก็คือจากที่นี่แล้วก็ไกลออกไปไกลออกไป
ใช่ ใช่ใช่
โอ้เนี่ยครับแล้วส่วน
ที่เขาคนที่เขาแห่ระเบิดกัน
อ๋อ
สมัยนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเหลืออยู่แค่2 คนละ
พี่ครับแล้วสะพานตรงนี้มันอยู่ตรงไหนครับ
สะพานนี้บ้านแม่ลู่ฮะ
บ้านแม่ลู่อยู่ไกลไหมครับ
แต่ว่า ไกลอยู่ฮะสัก10 กว่าโล15 โลจากนี่ใช่ใช่ไป
จากที่นี่ใช่ไหมครับ โอเค
ก็คือไปทางวัดแม่ลานอ่ะแม่ลานปั๊บก็ตรงไปเรื่อยๆก็เจอสามแยกบ้านแม่ลู่ก็เลี้ยวซ้ายแต่พอเจอบ้านแม่ลู่ปั๊บถามชาวบ้านนะเพราะว่ามันต้องเดินเลาะไล่ชาวบ้านเข้าไปดิ
อ๋อ ครับ โอเคโอเค
เข้าไปก็มีหลุมระเบิดอยู่ในไร่ ชาวบ้านเนี่ยหลุมระเบิดต่างๆไปหมดเส้นทางลำเลียงเสบียงญี่ปุ่นยังมีอยู่นะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ เยี่ยมผมจะไปตามรอยนี่แหละครับ
อ๋อโอเคนั้นรอดีเราประมาณ
โอ้ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ลองสตาร์ทตรงนี้ก่อนอาจจะปล่อยบ้านถึงลองอ่านประวัติศาสตร์
เปลี่ยนมุมนะครับ โอ้นี่ผมต้องกินยังไงเนี่ยคือแบบเซตนี้ใช่ไหม อ๋อ แล้วก็อันนี้ด้วย ว้าว <laughs> ขอบคุณครับ
สปาเกตตี้ค่ะ
เพิ่งเคยครับเพิ่งเคย
ค่ะ
ไม่เคย เท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
50 บาท
เที่ยวไหนคะ
เดี๋ยวผมจะไปที่เขาบอกว่าให้ไปอะ วัดแม่ลาน
วัดแม่ลา
แม่ลานเหนือ
ก็
ใกล้ไหมครับ
ไปแล้วจะผ่าน
เดี๋ยวก็ใช้กี่
ปั๊มปตท
แล้วก็ตรงไปเรื่อย
ไม่แล้วก็ผ่านปตทปุ๊บแล้วเลี้ยว
ๆอ๋อมีป้ายบอก
ป้ายไปราชภัฏ
โอเค ให้ไปตามพิกัด
ค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ว่าคือแค่เรียนภาษาอังกฤษ
อยากมาอยู่อำเภอจันนอนละเมอ อยากให้เธอนอนเคียงร่วมหมอนนอนเตียงที่คงจะเป็นกล่อง ไอ เราใจน้องสู่สวรรค์บริษัทแฟนผมก็แสนยินดี ต้องการรับสมัครสาวโสดสูงอายุเดียวโดดทุกหัวยังมี ภูเขาจะกั้นขวางหน้าเนตรจะนอนเพียงไร ที่จะไปหาเธอจนได้ อ้าวบ้านนา ถ้าบอกมีเงินมาดึงที่ก็ ทำงานวันพุธดาวอุปคุตมีโชคมีลาภก็ต้องไปหา ได้ลาบลาบยศไหลมาเทมา แต่ดวงชะตาพักชีวิตหาคู่เสน่หาถ้าเป็นหัวใจได้เป็นครูบา พี่เอ๋ยสุขสรานฟันละเจอ พบเธอ
นี่งานอะไรครับ
ได้แต่
อ๋อ มีทุกวันพุธครับ
มีทุกวันพุธ
ครับเป็นการเล็กๆนะ
งั้นเดี๋ยวผม อ๋อดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
ครับ
เป็นผักใช่ไหม ขายผัก
ขายผักก็เดี๋ยวเขายังบอกมาแต่ขนมมีอย่างไรเยอะ
ไปพักปลอดสารพิษเนาะ
อ๋อครับแล้วตรงนั้นคืออะไรครับ
อ๋อนี่แช่มือแช่เท้าครับ
แช่มือนั่นแช่เท้า
ฮะแช่มือแช่เท้า
แช่มือแช่เท้า
โอ้
จะงามวิไล จะงามวิไล
น้ำจะเย็นเนี่ยนะ โอ
<laughs>
้
เอาส้นลงก่อนนะครับ
เอาส้นลงก่อน
ปรับอุณหภูมิในร่างกายเขาก่อน
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยนะ
ไม่ต้องกลัวห้อนครับ
โอ้ยอุ่นอุ่นอุ่น
นี่เอาเย็นไปหน่อยนะครับ กลัวปรับมาได้
อ๋อ 15 นาที อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมชวนให้เดี๋ยวผมเอาลงช่องผม
วันนั้นก็ไป
เดี๋ยวโปรโมทให้
พูดกันที่
ครับ
ประชุมท่องเที่ยวชุมชนน่ะเนาะ
ครับ
วันที่29นี่ก็ประชุมมา
อ๋อ
ของเราก็คือไม่ต่ำกว่าล้าน
โอ้โห
นี่มาให้
ฮะ
จิมเจ้า
ขอบคุณครับ ว้าว
ให้กินก่อนแล้วจะรู้ว่าน้ำอะไร
นี่ น้ำอะไรอ่ะ เนี่ย
เลยเดี๋ยวป้าจะซื้อของแล้วเราจะได้ไปเดินทางกัน
เอ้าชะตาวันเกิดนะครับจัดให้เลย
อืม รสชาติดี
เจ็ด
โอ้ย สดชื่นสดชื่น
สดชื่นสดชื่นเจ้าโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่พี่แบบต้มเองเลยแหละครับ ครับ ต้มเองใส่สูตรเอง ใช้ใบนั่นเยอะก่อน
ใบ ต้มครั้งหนึ่งก็ใบ10 ใบ
อืม
เอาเข้มข้นน้อยหนึ่ง
สรรพคุณนี่คือทำให้แบบกระชุ่มกระชวยอะไรประมาณนี้ฮะ แม่
หลายอย่าง
ไม่หลับไม่นอนแล้วผม
สู้แดด
<laughs> สู้แดดเออจริงจริงจริงเขาว่าสู้แดด
อันนี้ขาประจำฮะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาใหม่
ครับผม โอกาสหน้ามาใหม่ฮะ
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้ว่างก็มาได้นะครับ
ครับ สะพานที่ว่าสงครามโลกนั่นนะ
เออ
อ๋อ
ผมไปพูดบหันนักเลย
ต้องตรงไปทางนี้เหรอ
ครับ
ครับ
แต่ขวามือนะแล้วก็
ตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นโรงเรียน
ตรงนี้เองนี่เยอะเลย
แล้วถึงทางรถไฟแล้วก็อยู่ฝ่ามือนะตอหม้อ
โอเค เข้าทางนี้นะฮะ
เจ้า
ไปตามทางรถไฟ
บ้าไปเส้นเนี้ย แล้วมันจะถึงทางรถไฟ แล้วก็มองไปทางขวาคือตอหม้อ
แล้วก็สะพานเหล็กมันก็อยู่
เจ้านั่นน่ะที่ตอหม้อนะสะพานเหล็ก
อ๋อเหรอ
เจ้ารถไฟที่ว่าเขาลอดอุโมงค์ไปนะ
เออเออ
อยู่ฝ่ามือเนี่ย เข้าไปเลย
เออโอเค
เจ้า
ครับ